ณเมือง brookhaven ซึ่งเป็นเมืองที่เจริญที่สุดในตอนนี้ มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านด้วยกัน4 คน วันหนึ่งพี่ชายทั้งสองต้องไปต่างประเทศ
สวัสดีน้อง วันนี้พี่ทั้งสองต้องไปเกาหลีนะ
Wow.
อยากไปด้วยค่ะพี่ หนูอยากไปด้วยค่ะพี่
ไปไม่ได้ พี่จะรีบไปแล้ว จะไปแล้วนะ ไว้เจอกันในอีก3 เดือน
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ถึงสนามบินแล้ว ลงจากรถกันเลย ไปเช็คอินกันก่อน เร็วเร็วเร็วเครื่องบินจะออกแล้ว โอเค เรียบร้อย ไปกันเลย โอ้ย จะทันไหมเนี่ย เครื่องบินจะออกแล้ว รีบวิ่งรีบวิ่ง สุดท้ายก็ถึงสักที เตรียมตัวออกเดินทางสู่เกาหลี นั่งกันเลย เจอที่นั่งแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้สายการบินนกคุมแอร์ไลน์กำลังจะออกเดินทางเข้าสู่ท่าอากาศยานนานาชาติชองจู ณ ประเทศเกาหลี ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านโปรดรับเข็มขัดนิรภัย และงดเล่นมือถือนะครับ
เตรียมตัวออกเดินทางกันเลย 6 ชั่วโมงผ่านไป
ขณะนี้สายการบินนกคุมแอร์ไลน์ได้เดินทางถึงท่าอากาศยานคองจูแล้ว ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเตรียมตัวลงในสถานีปลายทางนี้ สายการบินนกคุมยินดีให้บริการท่านผู้โดยสารในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ
ตื่นตื่นตื่นถึงแล้วถึงแล้ว ตื่นตื่นตื่น
ตื่นแล้วครับ
ไปกันเลย หยิบกระเป๋ากันด้วยเดี๋ยวลืม
ครับ
3 เดือนผ่านไป
วันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ ที่เราจะอยู่เกาหลี เดี๋ยวเรารีบกลับบ้านไปหาน้องๆกัน
ครับ
เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บของเตรียมตัวไปที่สนามบินกันเลย ไปหาที่นั่งกันเลย อุ๊ย ได้นั่งที่เดิมด้วย ได้นั่งที่เดิมด้วย
Wow.
น้องก็ได้นั่งที่เดิมครับพี่ดีใจจังเลย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้สายการบินนกคุมแอร์ไลน์กำลังจะออกเดินทางจากสนามบินนานาชาติชองจู เข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ ประเทศไทย ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านโปรดรัดเข็มขัดนิรภัย และงดเล่นมือถือในขณะเที่ยวบิน ขอบคุณครับ 5 ชั่วโมงผ่านไป ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ณเมือง brookhaven มีการปล่อยสารกัมมันตภาพรังสี ที่เป็นอันตรายแก่มนุษย์และสัตว์ต่างๆ ตอนนี้เมือง brookhaven ได้ถึงขั้นวิกฤตแล้ว ขอให้ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารคนไหนที่จะลงณเมืองนี้ ได้โปรดระมัดระวังด้วย ขอบคุณครับ
อุ๊ย อันตรายจังเลย บ้านเราจะเป็นอะไรไหมเนี่ย สงสัยต้องรีบไปดูแล้ว
1 ชั่วโมงผ่านไป ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้สายการบินนกคุมแอร์ไลน์ได้นำพาผู้โดยสารทุกท่านถึงสนามบินปลายทางแล้ว ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเตรียมตัวในการออกจากเครื่องบิน ขอบคุณครับ
ลงจากเครื่องกันเลย
ไปกันเลยครับ
อุ้ย เมืองเกิดอะไรขึ้น เป็นแบบนี้หมดเลย เป็นเมืองร้าง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ แล้วบ้านเราจะเป็นอะไรไหมเนี่ย ต้องรีบกลับบ้านแล้ว น่ากลัวจังเลย ไม่มีคนสักคนเลย เมืองนี้ทำไมเป็นแบบนี้ อุ้ยจะถึงบ้านแล้ว โอ้ยทำไมเป็นบ้านเป็นแบบนี้ แล้วน้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหนเนี่ย จะเป็นอะไรไหมเนี่ย โอ้ย พังหมดเลย พังหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือสักอย่างเลย ไม่มี ไม่มีเลย ไม่มีแม้แต่นิดเดียว โอ้ย น้องหายไปแล้ว ทำไงดี สระน้ำก็เสีย เดี๋ยวเราจะลองไปดูรอบๆเมืองกันดู ไปโรงพยาบาลก่อนเลย เราก็เดินทางมาถึงแล้วโรงพยาบาล โรงพยาบาลไม่มีคนเลย ทำไมเป็นแบบอย่างนี้ ไปเข้าไปด้านในกันเลย โอ้ยเจอซอมบี้ด้วย ซอมบี้ ซอมบี้ ฆ่ามัน ฆ่ามันเลย โอ้ยมีศพตายหมดเลย โอ้ยมีรอยเลือดด้วย น่ากลัวจังเลย ซอมบี้ มีอีกไหม พังหมดเลย เสียหายหมดเลย ไม่มีอะไรเหลือ
สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก่อนอื่น ขอไปหาน้องก่อนนะ บ๊ายบาย